อ่ะประกบจ้ะ อ่ะจ้ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นะคะ ที่ท่านเห็นขณะนี้คือ อ่าพ่อควานกำลังประกบอุ่นให้พี่ม่อนนะคะ นี่จ้า เป็นการประกบน้ำสมุนไพรนะคะประกบอุ่นจ้ะ พ่อควานต้มยาสมุนไพรนะคะ ประกบจ้ะ ประกบอุ่นนะจ้ะประกบอุ่นเสร็จแล้วก็จะตามด้วยการทา น้ำมันมวยนะคะทาน้ำมันมวย ตรางูจ้าที่คุณหมอไว้ให้นะคะ อ่ะ อ่ะคุณหมอบอกว่ากดกดประกบตรงนั้นนะคะนะจ๊ะ จ้ะจ้ะ อ่ะที่เป็นเป็นตรงนั้นนะคะนั่นจ้ะข้อจ้ะ อ่ะเป็นเหมือนเส้นทับกันนะจ๊ะ เป็นเหมือนข้อล็อกนะคะจ้ะ จ้ะ อืม อืม อืมอืม อ่า อ่ามีเสียงอึเสียงอะแล้วนะคะนี่ อ่าสงสัยพ่อกดถูกจุดกดถูกจุด มีเสียงอึแล้วแต่ก่อนนิ่ง แต่ก่อนนิ่งนะคะทาขนาดไหนก็นิ่งประคบยังไงก็เชยนะคะอันนี้มีเสียงอึเสียงอะแล้ว สวัสดีค่ะ อืมที่ท่านเห็นขณะนี้นะคะพ่อควานกำลังประคบก็ประคบอุ่นจ้ะประคบอุ่นนะคะ ยาอุ่นยาน้ำร้อนที่เราต้มเป็นยานะจ๊ะ ยาสมุนไพรจ้ะ สมุนไพรภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะ คุณหมอบอกว่าให้กดตรงนั้นนะคะ ตรงที่พ่อควานกำลังกดนะจ๊ะ คุณหมอเมื่อเช้าคุณหมอฉีดยาเสร็จไปแล้วหนึ่งเข็มนะคะ คุณหมอฉีดยาเสร็จคุณหมอก็ลองใช้มือกดตรงนั้นนะคะ ปรากฏว่า พอคุณหมอกดตรงตรงจุดที่พ่อควานกดตรงนั้นนะคะ คุณหมอใช้นิ้วกดแล้วปรากฏว่าขาน้องงอได้นะจ๊ะ ตรงนั้นเกิดการเส้นเหมือนเส้นทับกันนะจ๊ะ ใช่ไหมเพราะหมอเขาว่าเป็นเส้นเป็นอะไรนะพ่อ อันนี้ยานะคะ นี่น้ำยาจ้ะ โอ้โหมองเห็นเป็นไอเลยเขา อ๋ออุ่นๆนะจ๊ะ อุ่นๆจ้ะ อืม อืม อ่าสังเกตดูเวลาพ่อควานกดนะจ๊ะ ถ้ากดตุกจุดนี้น้องมันจะสะดุ้ง ตามันจะไอ้นั้นนะจ๊ะนั่นนั่นนะ <laughs> ถ้ากดถูกจุดนะจ๊ะ ประคบอุ่นอย่างนี้ เหมือนทำให้ปวดลดลงใช่ไหมพ่อ พ่อควานว่าใช่นะคะ ประคบอุ่นอย่างนี้เหมือนว่าช่วยให้บรรเทาปวดนะคะ บรรเทาปวดจ้ะ หายหายแซดแซด หายลูกสาวหาย อ่ะหายนะคะหายเนาะ อืม <laughs> นะวันนี้มีปากมีเสียงมีเทียงนะจ๊ะวันนี้จ้ะ อ่า เอองอได้แล้วเพาะนั้น ใช่ไหมพ่อ เบาๆพอเอ้ย เบาๆพอเบาๆ อย่าแรงเยอะพอพอเบาพอพอสมควรพอสมควร อืมจ้ะ อันนี้คือขั้นตอนการประคบอุ่นนะจ๊ะ ทายาสมุนไพรจ้ะ ประคบอุ่นด้วยน้ำยาสมุนไพรนะจ๊ะ ภูมิปัญญาชาวบ้านจ้ะ งอได้ไหม อ่ะ ค่ะ อ่าจ้ะ ประคบอุ่นเสร็จแล้วต่อไปก็จะเป็นขั้นตอน ประคบอุ่นเสร็จแล้วนะคะต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการทาน้ำมันเส้นลุกจ้ะ น้ำมันมวยนะคะ จ้ะ อ่าจ้ะ อืม